สวัสดีครับ สวัสดี ในที่สุดเราก็ตก ลูกค้าคนที่เราตกหล่นไป คือลูกค้าผู้ที่โชคดีแล้วหวยจะออกงวดนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นแม่น้ำหนึ่ง <laughs> ก็คือลูกค้าคนที่แปดสิบเจ็ดข้ามจริงๆด้วย ข้ามลูกค้าคนที่แปดสิบเจ็ด ลูกค้าคนที่แปดสิบเจ็ดถามมาว่า อาจารย์คะ หนูอยากทราบว่าเด็กไอโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่เนี่ย มีผีไหม <laughs> โอ้ย น้องเอ้ย ผีคืออะไรอะคะ ผีคือมวลสารใช่ไหม หรือผีคืออะไรหรอฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่า เออไม่ว่าจะเป็นสถานที่อะไรก็แล้วแต่ไม่จะเป็นจะต้องเป็นสถานที่ราชการ สถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่มีการปลูกสร้างที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเอาอีกแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้มันน่ายื่นหน้าหด <laughs> เออ เห็นไหม ขัดขัดขัดและลืมแล้ว ที่มีการปลูกสร้างสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีบ้านเรือนมีอะไร ต่างๆนานาอยู่แล้ว คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง แต่ในความรู้สึกของน้องที่ถามอาจารย์เนี่ยกำลังจะถามอาจารย์ว่าโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่นี้ โรงเรียนจุดๆๆเนี่ยคือมีผีหรือดวงวิญญาณที่ เอ่อเกิดเหตุตรงจุดนั้นหรือไม่ใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็มีอะเนาะมันมันมันก็มีอยู่นะ ก็จะเป็นประเภทแบบ แฟบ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 ใช่ไหม มีคนเห็นบ้างไม่เห็นบ้างหรือชอบอำเอ่อคนที่ไปนอนพักที่นั่นใช่ไหมคะอ่ะฉะนั้นก็มีอะค่ะ ก็มีแหละ แต่ถามว่ามันเป็นตำนานหรืออะไรที่แบบว่ามีนู่นนั่นนี่ที่แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบจะต้องแบบว่าโหเป็นการช็อกช็อกไหม มันไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา เพราะสถานที่แห่งนี้ธรรมดาค่ะ โรงเรียนติดวัดมันก็ต้องมีอะไรแปลกๆอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่น้องถามที่อาจารย์ขำมาเพราะว่ามันแบบว่า <laughs> นะคะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าถามว่ามีอะไรในโรงเรียนหนูไหมมีค่ะ มีมีอยู่แล้ว เพราะว่าโรงเรียนติดวัดด้วยนะคะ แล้วสถานที่ตรงนั้นก็เป็นสถานที่แบบว่าเขาเรียกว่าป่าช้าเก่า มันก็จะมีเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ไปเรียนตามปกติเดี๋ยวน้องก็จบ ไม่มีอะไรให้คิดมากนะคะ คลิปนี้โอ้ยสั้นจังเลย เป็นคลิปที่ตกหล่น <laughs> เพราะว่าจริงๆอาจารย์อ่านมาสองรอบแล้วนะ แต่อาจารย์ก็คือแบบเพราะอ่านบ่อยไง เพราะขำที่น้องถามแหละ แล้วอาจารย์ก็นึกว่าอาจารย์ตอบ อาจารย์ก็เลยลืม นั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขยันเรียนนะลูกนะ แล้วหาคำถามที่มันแบบว่า <laughs> ไม่ได้อยากหัวเราะแต่ไปหัวเราะก็ไม่รู้ อารมณ์ดีเกินเหตุ นะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะผม